พระคำคือชีวิต
สวัสดีครับ พระธรรมลูกาบทที่ 12 เป็นคำสอนขององค์พระคริสต์เรื่องอุปมาการกลับมาจากงานสมรสตอนนี้มีอุปมาสองเรื่องที่พระเยซูโยงถึงการเสด็จกลับมาของพระองค์ บทที่ 12 ข้อ 32 ถึง 40 ฝูงแกะเล็กน้อยเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะว่าพระบิดาของท่านชอบพระทัยจะประทานแผ่นดินนั้นให้แก่ท่านท่านทั้งหลายจงขายของที่ท่านมีอยู่และทำทานจงกระทำถุงใส่เงินสำหรับตนซึ่งไม่รู้เก่าคือให้มีทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ซึ่งไม่รู้หมดสิ้นที่ขโมยมิได้เข้ามาใกล้และที่ตัวแมลงมิได้ทำลายเสียเพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย ท่านทั้งหลายจงคาดเอวของท่านไว้และให้ตะเกียงของท่านจุดอยู่พวกท่านเองจงเหมือนคนที่คอยรับนายของตนเมื่อนายจะกลับมาจากงานสมรสเพื่อเมื่อนายมาเคาะประตูแล้วเขาจะเปิดให้นายทันทีได้ บ่าวซึ่งนายมาพบกำลังคอยเฝ้าอยู่ก็เป็นสุขเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่านายนั้นจะคาดเอวไว้และให้บ่าวเหล่านั้นเอนกายลงและท่านจะมาเดินโต๊ะ ถ้านายมาเวลา2 ยามหรือ3 ยามและพบบ่าวอยู่อย่างนั้นบ่าวนั้นก็จะเป็นสุขให้ท่านทั้งหลายเข้าใจอย่างนี้เถอะว่าถ้าเจ้าของบ้านล่วงรู้ได้ว่าขโมยจะมาเวลาไหนเขาจะตื่นอยู่และระวังไม่ให้ทะลวงเรือนของเขาได้ท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมด้วยเพราะในโมงที่ท่านไม่คิดไม่ฝันนั้นบุตรมนุษย์จะเสด็จมาแม้ว่าอุปมาเรื่องนี้จะเป็นการประยุกต์ให้เข้ากับชาวยิวและการกลับมาครั้งที่สองของพระเมสสิยาหรือของพระคริสต์เพื่อมาตั้งอาณาจักรแห่งความชอบธรรมในโลกนะครับหลักการนี้ก็นำมาประยุกต์กับคริสตจักรได้ให้เฝ้าคอยการเสด็จกลับมา และก็รับคริสตจักรขึ้นไป นะตามคำพยากรณ์ที่บันทึกเอาไว้นะครับ ในอุปมานี้ครับพูดถึงงานเลี้ยงงานมงคลสมรสงานแต่งงาน ในห้องโถงของงานเลี้ยงสมรสก็จะมีมิตรสหายและหลังจากที่ได้ไปรับตัวเจ้าสาวที่บ้านแล้ว ผู้คนใช้ของเจ้าบ่าวก็ถูกกำหนดให้แต่งตัวไว้สำหรับงานเลี้ยงแล้วก็เตรียมจุดตะเกียงไว้ให้พร้อมสำหรับขบวนแห่เจ้าบ่าวที่จะกลับมานะครับทัศนคติของผู้เชื่อต่อการเสด็จมาของพระคริสต์ หรือพระเมสสิยาเนี่ยควรจะเป็นการเตรียมพร้อมนะ ในที่บอกว่าให้จุดตะเกียงเอาไว้ ทำทุกสิ่งที่เราสามารถทำได้ เป็นการเตรียมและมีชีวิตอยู่ อย่างมีความหวังรอคอยการมาอีกครั้งหนึ่งของพระองค์ ทีนี้เมื่ออุปมานี้ครับภาพเปลี่ยนจากเจ้าบ่าว ในตอนต้นมาเป็นขโมยเนี่ยนะในตอนท้ายนะฮะ นี่เป็นการเน้นในสิ่งที่คาดไม่ถึงครับ อาจารย์เปาโลใช้ภาพนี้เช่นเดียวกันในเรื่องของการที่พระคริสต์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในพระธรรม1เทสโลนิกาบทที่5ข้อ2บอกว่า เพราะท่านเองก็รู้ดีแล้วว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาเหมือนอย่างขโมยที่มาในเวลากลางคืน เมื่อเขาพูดว่าสงบสุขและปลอดภัยดีแล้วเมื่อนั้นแหละความพินาศก็จะมาถึงเขาทันทีเหมือนกับความเจ็บปวดมาถึงหญิงที่มีครรภ์เขาจะหนีไม่พ้นอย่างไรก็ตามครับพระคริสต์ไม่ได้มาอย่างขโมยเมื่อมาเพื่อรับคริสตจักรขึ้นไปแต่ผู้เชื่อศรัทธาจะขึ้นไปพบพระองค์ในอากาศตามที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ตอนอื่นการทดสอบบ่าวซึ่งเล็งถึงการเสด็จกลับมาของพระคริสต์ข้อ 42 43 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าใครเป็นคนต้นเรือนสัตย์ซื่อและฉลาดที่นายได้ตั้งไว้เหนือพวกคนใช้สำหรับแจกอาหารตามเวลา เมื่อนายมาพบเขาก็ทำอยู่อย่างนั้นบ่าวผู้นั้นก็จะเป็นสุขอุปมาเรื่องนี้เป็นเรื่องอุปมาเด่นเรื่องหนึ่งซึ่งสอน เกี่ยวกับหน้าที่และความรับผิดชอบ ต่อการเสด็จกลับมาอีกครั้งของพระเมสสิยาหรือของพระคริสต์ อุปมานี้เป็นเรื่องของชาวอิสราเอลโดยพื้นฐานแต่ว่าหลักการครับสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับผู้เชื่อศรัทธาเมื่อเราเฝ้าคอยการถูกรับขึ้นไปคนมากมายรู้สึกว่าพระเมสสิยาหรือว่าพระคริสต์อาจจะเสด็จมาในอีกไม่ช้าดังนั้นพวกเขาก็กำลังรอคอยนะแทนที่จะทำงานเราควรจะทำงานราวกับว่าพระองค์จะไม่มาในอีก 1,000 ปีขอให้เราทิ้งเรื่องการคิดคำนวณวันเวลาของการเสด็จมาอีกครั้งของพระองค์และมีความหวังว่าวันหนึ่งพระเมสสิยาจะมา เราควรจะเติมถังแห่งความหวังด้วยการทำงานภารกิจของพระเจ้าที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์นะครับเพื่อเราสามารถที่จะนั่งอยู่แทบพระบาทของพระองค์ได้ในวันหนึ่งข้างหน้าข้อ 44 ถึง 46 เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่านายจะตั้งเขาไว้ให้ดูแลบรรดาข้าวของของท่านแต่ถ้าบ่าวนั้นจะคิดในใจว่านายของข้าคงจะไม่ช้าคงจะมาช้า แล้วจะตั้งต้นโบยตีบ่าวชายหญิงและกินดื่มเมาไป นายของบ่าวผู้นั้นจะมาในวันที่เขาไม่คิดในโมงที่เขาไม่รู้และจะทำโทษเขาถึงสาหัสทั้งจะขับไล่เขาให้ไปอยู่กับคนที่ไม่สัตย์ซื่ออุปมาเรื่องนี้สอนบทเรียนสำคัญ2เรื่องนะครับการหลอกลวงเรื่องการเสด็จกลับมาของพระคริสต์ ก่อให้เกิด 1. การใช้สิทธิอำนาจอย่างผิดและ 2. ความประพฤติที่เกียจคร้านเราต้องมีชีวิตอยู่ด้วยการคาดหวังการมาอีกครั้งหนึ่งขององค์พระผู้ไถ่ในฐานะผู้ที่มาปราบอธรรมและก็รับมาเราขึ้นไปนะครับ ชีวิตควรดำเนินไปราวกับว่าพระองค์กำลังจะมาอาจจะกระพริบตาเมื่อไหร่ก็ได้และเราต้องรายงานต่อพระองค์ซึ่งในความเป็นจริงเราจะต้องรายงานต่อพระองค์ในวันที่พระองค์เสด็จมาข้อ 47 48 บ่าวนั้นที่ได้รู้ใจนายและไม่ได้เตรียมตัวไว้ไม่ได้กระทำตามใจนายจะต้องถูกเฆี่ยนมากแต่ผู้ที่ไม่ได้รู้แล้วได้กระทำสิ่งที่สมจะถูกเฆี่ยนก็จะถูกเฆี่ยนน้อยผู้ใดได้รับมากจะต้องเรียกเอาจากผู้นั้นมากและผู้ใดได้รับฝากไว้มากก็จะต้องทวงเอาจากผู้นั้นมากเรามีแนวโน้มว่าจะละเลยไม่ใส่ใจเนื่องจากว่าพระองค์ยังไม่มา ในวันที่พระองค์มานั้นเราจะได้รับการพิพากษาครับ2โครินธ์บทที่5ข้อ10เพราะว่าจำเป็นที่เราทุกคนจะต้องปรากฏตัวที่หน้าบัลลังก์ของพระคริสต์เพื่อทุกคนจะได้รับสมกับการที่ได้ประพฤติในร่างกายนี้แล้วแต่จะดีหรือชั่วใครคือเรานะก็คือผู้เชื่อศรัทธาหรือว่าคริสเตียนที่ปรากฏตัวอยู่หน้าพระที่นั่งแห่งการพิพากษาพระองค์จะพิพากษาเราตามควรแก่ค่าของเราว่าสมควรได้รับรางวัลหรือไม่พระองค์ตรัสว่าพระองค์เป็นผู้ทำให้แตกแยกนะข้อ49ครับ เรามาเพื่อจะให้ไฟบังเกิดขึ้นที่แผ่นดินโลกเราอยากให้ไฟนั้นติดขึ้นแล้ว แม้แต่เวลานี้เมื่อโลกกำลังได้รับประสบการณ์แห่งความมืดอย่างที่สุดพระคริสต์ได้รับการหมิ่นประมาทไฟก็ถูกส่งลงมาในโลกอยู่ทุกวันข้อ50เราจะต้องรับบัพติศมาอย่างหนึ่งเราเป็นทุกข์มากจนกว่าจะสำเร็จ ข้อนี้กำลังบอกถึงการสิ้นพระชนของพระคริสต์บนไม้กางเขนซึ่งยังไม่เกิดขึ้นนะครับนะขณะที่พระองค์ได้ สอนอุปมา ข้อ51ถึง53ท่านทั้งหลายคิดว่าเรามาเพื่อจะให้เกิดสันติภาพในโลกหรือเราบอกว่ามิใช่แต่จะให้แตกแยกกันต่างหากด้วยว่าตั้งแต่นี้ไป5คนในเรือนหนึ่งก็จะแตกแยกกันคือ3ต่อ2และ2ต่อ3พ่อจะแตกแยกจากลูกชายและลูกชายจะแตกแยกจากพ่อแม่จากลูกสาวและลูกสาวจากแม่แม่ผัวจากลูกสะใภ้และลูกสะใภ้จากแม่ผัวข้อนี้ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ เมื่อผู้ใดมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ในด้านจิตวิญญาณการบังเกิดใหม่นะครับเขาจะไม่เหมือนหรือมีทัศนคติหรือชีวิตเนี่ยไม่เหมือนกับคนที่เขาเคยเป็นอยู่ในที่มืดมันอยู่ในที่สว่างนะครับจะไม่เหมือนกันละ ข้อ 54ถึง56พระองค์ตรัสกับประชาชนอีกว่าเมื่อท่านทั้งหลายเห็นเมฆเกิดขึ้นในทิศตะวันตกท่านก็กล่าวทันทีว่าฝนจะตกและก็เป็นอย่างนั้นจริง เมื่อท่านเห็นลมพัดมาแต่ทิศใต้ท่านก็ว่าจะร้อนจัดและก็เป็นจริงโอ้คนหน้าซื่อใจคดเจ้าทั้งหลายรู้จักวิจัยความเป็นไปของแผ่นดินและท้องฟ้าแต่เหตุไฉนพวกเจ้าวิจัยความเป็นไปของยุคนี้ไม่ได้นี่เป็นบทเรียนครับเราจำเป็นต้องตระหนักและเข้าใจว่าโลกแบบไหนนะชนิดใดที่เรากำลังอยู่มนุษย์คิดว่าเขายิ่งใหญ่และดีพอที่จะนำสันติภาพให้เกิดขึ้นทั่วโลกด้วยกำลังของตนเองนะครับ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็มีหลายยุคหลายสมัยที่จะทำอย่างนี้เราจำเป็นต้องตระหนักว่าสำหรับมนุษย์นั้นมีข้อจำกัดไม่สมบูรณ์ วันหนึ่งเนี่ยจะมีพระผู้ไถ่หรือพระเมสสิยามาท่านนั้นแหละครับจะนำสันติภาพที่แท้จริงสันติภาพที่แท้จริงมาครับ จบบทที่12ครับต่อไปเป็นบทที่13คุณผู้ฟังครับเรามาถึงส่วนของพระธรรมลูกาที่มีแต่เล่มนี้เท่านั้นนะที่บันทึกไว้เกี่ยวกับพันธกิจของพระคริสต์พระองค์สอนไม่ให้ตัดสินนะแต่ให้กลับใจใหม่ พระองค์สอนคำอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อ รักษาหญิงหลังโกงสอนอุปมาเรื่องเมล็ดพันธุ์ผักกาดและเชือกขนมปัง และก็ยังสอนต่อไปถึงแม้ว่ามุ่งตรงไปที่กรุงเยรูซาเล็ม จากนั้นก็คร่ำครวญถึงกรุงเยรูซาเล็มขณะนี้พระองค์ก็กำลังจะไปที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับบทที่13นี้ ก็มีคำสอน มีเรื่องหลายเรื่องที่ลูกาผู้บันทึกเนี่ยได้บันทึกไว้กิตติคุณอีก3เล่มนะไม่ได้บันทึกนะครับบทที่13มีหลายเรื่องอย่างที่ผมได้ บอกไปนะครับเรื่องแรกก็คือคำสอนของพระองค์สอนไม่ให้ตัดสินแต่ให้กลับใจเสียใหม่ ข้อ1ถึงข้อ5บอกว่าขณะนั้นมีบางคนอยู่ที่นั่นเล่าเรื่องชาวกาลิลีซึ่งปิลาตเอาโลหิตของเขาระคนกับเครื่องบูชาของเขาให้พระองค์ฟังพระเยซูจึงตรัสตอบเขาว่าท่านทั้งหลายคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านั้นเป็นคนบาปยิ่งกว่าชาวกาลิลีอื่นๆทั้งปวงเพราะว่าเขาได้ถูกภัยอันตรายอย่างนั้นหรือเราบอกท่านทั้งหลายว่ามิใช่แต่ถ้าท่านทั้งหลายมิได้กลับใจใหม่จะต้องพินาศเหมือนกันหรือ18คนนั้นซึ่งหอรบที่ซิโลอัมได้พังทับเขาตายเสียนั้นท่านทั้งหลายคิดว่าเขาเป็นคนบาปยิ่งกว่าคนทั้งปวงที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มหรือเราบอกท่านทั้งหลายว่ามิใช่แต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่ได้กลับใจใหม่จะต้องพินาศเหมือนกัน นี่เป็นเหตุการณ์นะตอนนั้นเหยื่อของปิลาตเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทนะเป็นผู้รับผิดชอบของโรมนะมามีเหยื่อแล้วก็มีคนถูกฆ่าในตอนที่หอนั้นพังลงมา คนก็บอกแม่เป็นกรรมนะ สำหรับคนยิวเขาบอกเนี่ย เป็นการพิพากษาจากพระเจ้าพระเยซูบอกมันอย่าสนใจเรื่องนั้นนะถ้าท่านไม่ได้กลับใจใหม่ความวิบัติหรือความไม่ดีก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็จะพินาศด้วยเหมือนกันนะนั่นคือเนื้อหานะครับแล้วก็ใน ต่อไปเนี่ยก็จะมีบทเรียนหลายตอนที่เกี่ยวกับเรานะเกี่ยวกับเราคือผู้เชื่อศรัทธานะครับข้อ6ถึง14พระองค์ตรัสคำอุปมาต่อไปนี้ว่าคนหนึ่งมีต้นมะเดื่อต้นหนึ่งปลูกไว้ในสวนองุ่นของตนและเขามาหาผลที่ต้นนั้นก็ไม่พบเขาจึงว่าแก่คนที่รักษาเถาองุ่นว่านี่แน่เรามาหาผลที่ต้นมะเดื่อนี้ได้3ปีแล้วแต่ไม่พบจงโค่นมันเสียและจะให้ดินจืดไปเปล่าๆทำไมแต่ผู้รักษาเถาองุ่นตอบว่านายเจ้าข้าขอเอาไว้ปีนี้อีกให้ข้าพเจ้าพรวนดินเอาปุ๋ยใส่แล้วถ้าปีหน้ามันเกิดผลก็ดีอยู่ถ้าไม่เกิดผลภายหลังท่านจงโค่นมันเสียกับนี่สำคัญอะไรที่ไม่เกิดผลก็ยังมีโอกาสนะถ้าไม่เกิดผลอีกก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะครับ พระเยซูรักษาหญิงหลังโกงข้อ10ถึง14นะครับพระองค์กำลังสั่งสอนอยู่ที่ธรรมศาลาแห่งหนึ่งในวันสะบาโตและมีหญิงคนหนึ่งซึ่งมีผีเข้าสิงทำให้เป็นโรค18ปีมาแล้วหลังโกงยืดตัวขึ้นไม่ได้เลย เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นจึงเรียกและตรัสกับเขาว่าหญิงเอ๋ยตัวเจ้าหายพ้นจากโรคของเจ้าแล้วพระองค์ทรงวางพระหัตถ์บนเขาและในทันใดนั้นเขาก็ยืดตัวตรงได้และสรรเสริญพระเจ้าแต่นายธรรมศาลาก็เคืองใจ เพราะพระเยซูได้ทรงรักษาโรคในวันสะบาโตจึงว่าแก่ประชาชนว่ามี6วันที่ควรจะทำงานใน6วันนั้นจงมาให้รักษาโรคเถิดแต่ในวันสะบาโตนั้นอย่าเลย หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในกรณีเจ็บป่วยที่ร้ายแรงที่สุดที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ครับคือเธอมีโรคประจำตัวที่รุนแรงปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อ พระเยซูรักษานางแต่ว่าพระองค์รักษานางในวันสะบาโตนะ รักษาคนป่วยในวันสะบาโตทำให้เกิดการขัดแย้งกับผู้นำทางศาสนานะครับ หญิงผู้นี้ในพระคัมภีร์บอกว่ามีผีเข้าสิงทำให้หลังโก่งมาเป็นเวลา18ปีอันนี้เป็นการยากที่จะอธิบายเป็นภาษาไทยถึงศัพท์ทางการแพทย์ที่หมอลูกาบันทึกนะแล้วก็ใช้นะครับ อาการป่วยของนางนี้อาการเรื้อรังเพราะเหตุโรคนี้จึงทำให้นางเป็นคนหลังโก่งหญิงที่น่าสงสารนี้ไม่สามารถยืดตัวตรงได้ครับอยู่ในสภาพที่ลำบากเป็นผู้ที่น่าสงสารและนี่อาจเป็นหนึ่งในอาการที่ร้ายแรงที่สุดในด้านร่างกายที่พระเยซูได้รักษาครับส่งมอบบทศึกษาพระธรรมลูกาให้ฟรีครับเขียนจดหมายรับได้ที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปณ24พระโขนงกรุงเทพ10110
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่าย ทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ 086 522 9688
โอ้ดวงจำปา เวลาชมดอก คิดถึงบ้านช่อ มองเห็นหัวใจ เรานึกขึ้นได้ในกลิ่นเจ้าหอ เห็นสวนดอกไม้พระเจ้าปลูกไว้ตั้งแต่สร้างโลกเวลางอยเหงา เจ้าช่วยบรรเทาให้หายโศกา โอ้ดวงจำปาคู่เคียงเรามาเจยามน้อยเอ่ย กลิ่นเจ้าสำคัญ ติดพันหัวใจ เป็นตารักใคร แพงไว้ เฉยชมยามเหงา เราดมเอ้ยความรักหวาน เมื่อดมกลิ่นเจ้าปราณโพพระเจ้าที่เมืองฟ้าสวา เจ้าเป็นความรักที่งามวิไลตั้งแต่ใดมา โอ้เอ๋ยความรักความรักอดทนและให้อภัย โอ้ดวงจำปา ความรักนั้น งามดังดวงดาว พวกเราปลื้มใจ เมื่อได้วางใจในพระเยซู เมื่อได้ความรักจากพระเยซูผู้ช่วยชี้นำข้าจะเอาเจ้าเป็นเพื่อนร่วมเงาเจ้าสิ้นชีวา โอ้เอ๋ยความรักความรักจริงแท้ในพระเยซู